นี่ฮะท่านผู้ชมที่เคารพเพื่อนๆทาง YouTube เป็นอะไร ที่จอดรถของเรา อยู่ๆก็ล้ม ดีไม่โดนเด็กสองคนตาย ไม่งั้นซวยมากเลย อันนี้ถือว่าดวงดี ดวงดีที่มันล้มเหรอใช่ที่มันล้มไม่โดนเด็ก แล้วทำมากี่ปีอะทำมา4 ปี เนี่ย ไม้เข่งเสามันซ้ำแย่เลยครับ ไอ้ที่ไม่แย่คือไม่โดนใคร ไม่ได้รับเสียหาย ถือว่าดวงดี ถือว่าดวงดีมาก ทำคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ที่จอดรถ เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย นี่คือเหตุผลของวันนี้ อยู่ๆก็มาล้ม เอาละ ไม่เป็นไร มันล้มก็ล้มไป ดีแล้วที่ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ อยู่ๆมันล้มมาเอง หมดแรงนะฮะเนี่ยหมดแรง ทำคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ไอ้ตัวนี้ ที่จอดรถ สันไทย ทั้งใหม่และเก่าเอามาผสม เอาละจบข่าวแล้วสำหรับ ที่จอดรถของเราเดี๋ยวจะรื้อออก พักสมอง ขอบคุณที่ติดตาม